โอเคนะครับ หลังจากนี้ มันจะไม่ต่อกับ ที่ จากภาคหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นภาคสอง จะเกี่ยวกับปีศาจและนักล่าปีศาจแค่นั้นนะครับ ขอบคุณครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะยังไงเมลอนก็ยังอยู่ในนี้นะครับ และโรบอกที่เปลี่ยนไป โอเคนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยเจ็บแขน โอ้ย แกนี่ตายเหรอ ฉันอุตส่าห์ช่วยแกในตอนนั้นนั้นนะ
ไม่แห่หรอก
ฉันช่วยแกแล้วนะ ไอตอนที่แกโดนราชา แทงตัวครึ่งหนึ่ง จากแทงขากับแทงตัวเฉยเลย น่าสงสารจริง แต่ไม่เป็นไร ฉันจะมอบชีวิตใหม่ให้แก ฉันจะเข้าไปในร่างแก และฉันจะมอบหัวใจ ที่มีอันร้อยที่มีอันเดียว ที่ไม่มีเลย คืออะไรวะ ช่างแม่ง แต่หัวใจนี้จะมีของฉันครึ่งหนึ่งของแกครึ่งหนึ่งแหละ แต่มันน่าจะไม่ได้ยิน เพราะมันตายไปแล้ว งั้นไม่เป็นไร ถึงเวลารวมร่าง
ตอนแรกนะ มันเลยก่อนเขา
มานี่ตัว
ว่าอะไร จริงอ่ะค่าส่งหลายรอบอ่ะเอาไปส่ง
โอเคประกอบเสร็จละ ถึงเวลากลับมามีร่าง
มัน2,000ไปแป๊บเดียว แกหิวมาก
ลืมเก็บ อุ้ย เก็บวะ
เอาไปฝาก
มานี่ ตามมา
ไม่ได้ ฉันบอกมากจริง ขึ้นอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนี่ เกิดไปได้เลย
กินอย่าง
เมื่อกี้รู้สึกแปลกๆช่างมันเถอะ ไปกัน ยี่ แล้วจะไปไหนดีเนี่ย คิดไม่ออก ไปที่ไหนดีวะ โอเค ไปคุณแตงโม เสียงอะไรนี่ ผมอยู่ข้างหลังฮะ หันหน้าไปดูสิโอ้เฮียนั่นมึงใครเนี่ย ผมเองนะ เดี๋ยวมึงใคร
ตาดุใส่
ผมเอง ผมคือ บอก โอ้แหลกจิ้มหายเลย ครับ ทำไมผมรู้สึกผมแหลกจัง
ลองทำเงี้ยแล้วก็มอง
โอ้ย
รูปนี้ เลย
อะไรคือเลยอะ
คืน
เมื่อผมมันผมรู้สึกแปลกๆ โอ้ใจเกเร โอ้โหไม่หนักกว่าเดิม เอ้ยสวัสดีครับคุณเมลอนนะ อยากได้ซื้อไอ้กล้าม เฮ้ย แต่ทำผมได้หรือเปล่าครับ นุบ น่ากลัวว่ะลงไปกิน แต่ผมรู้สึกว่า เสียวหลังแปลกๆฮะเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เสียงอะไร สวัสดีจ้า โอ้มันดูชีวิตผม คุณเมลอน ขออะไรไม่ใช่ใช่ไหม อะไร ขอฝากลูกเมียผมด้วย แต่นายไม่มีลูกเมียนายไม่มีทั้งลูกทั้งเมียนะแล้ว โอ้ ขอโทษที
ไม่เอาออกเหรอจ๊ะ
จะตายแล้ว ฝากล้างแค้นให้ผมด้วย โอ้ปาก เดินลง เก็บบางอาจถึงเวลา ทำไงวะ ดิจิทำไงวะ
ก็เดี๋ยวจะนอนแล้วรอน้อง
อยากทำแบบดิจิ ไม่มีตรงคอ รู้แล้วเกาตูน ทำอะไรของมัน น้ำหมึกของข้าจงขึ้นมา นิ้ว มานี่เลยนุ่ม โอเคทำไมมันข้อง่ายจังวะไอ้นี่ โอ้จริงมันอยู่ที่ตัวปลอมนะไอ้นั่นมันตัวปลอม มัน โอ้โห ตัวปลอมแหละไอ้โง่ ตัวไปสแกน แกไม่เข้า น้ำมัน หายไปแล้ว โอ้โหลังโคนใจเย็น ต่อไปก็แกเลยงู โอ้ย วิ่งดิรออะไรอ่ะวิ่งดิ เอ้ยทางทันชิบหายแล้ว แกโดนฉันแน่ โอ้โดนเขายูนิคอร์นไป มานี่ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเพื่อนฉันก็เป็นปีศาจนี่ ปีศาจหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เอาเลือดมาเอาไปให้มันแดกปะ เลือดอยู่ไหน เอาเลือดไปแดก เลือด เอากิน กินหัวไปนั่นแหละ นั่นแหละ รู้สึกแปลกๆ เกิดอะไรขึ้น ผมกลับมามีชีวิตแล้วเหรอ เย้ คุณเมลอนคุณช่วยผมไหม ใช่ โอเคขอบคุณที่ช่วย เอ๊ะเหมือนผมรู้จักคนหนึ่งนะ เมื่อกี้คุณท่าปีศาจใช่ปะ ใช่ งั้น จะพาไปที่ สำนักนักล่าปีศาจใช่ไหม โอเค งั้น ไปกันเลย
ทาครีมอย่างดี
แถมที่นั่นเป็นที่คนตัดแปลงฉันผมด้วย อะคุคิคุคิถึงเวลาไปเงี้ยวโอ้ยโอ้ย จากนั้นสองหนุ่มนั่นได้ไปที่ สำนักนักล่าปีศาจ แล้วต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นติดตามชมตอนต่อไป